ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เรามากันที่ Carrefour Market ที่เมือง l'aquila ประเทศ italy เดินเข้ามาเลยมันก็จะอารมณ์แบบบิ๊กซีแมคโครโลตัสเนี่ย มีเริ่มต้นที่หนังสือ มีหนังสือแอนแฟงด้วยว่าไม่ได้ แล้วก็เป็นโซนพวก stationery เครื่องครัวเครื่องใช้เปล่าของเขียนค่ะ เครื่องเขียนค่ะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็มี นี่คือเครื่องตู้เย็นนะคะ แล้วข้างล่างคือเครื่องซักผ้าค่ะ เครื่องซักผ้าตัวนี้ทำไมถึงสนใจเป็นพิเศษ เพราะมันเหมือนเครื่องซักผ้าที่เคยใช้ที่ Airbnb ตอนทริปปีใหม่เนี่ย มันก็จะเปิดตรงนั้น คืออีฉันคือซักทุกวัน ซักวันละ4-5รอบจนเจ้าของบ้านหมดค่าไฟเกินค่าเช่าที่ฉันเสียแน่ๆ เตาลงเตารีดก็มาหม้อทอดไร้น้ำมัน air fryer ก็มี นี่เพิ่งขายของตัวเองไปเมื่อ2วันที่แล้วที่ซื้อมาจากสเปน เพราะว่าเทอมนี้อยู่ที่ลิสบอนใช่ไหมแล้วเทอมถัดไปไปตุรกีคือขนไปไม่ได้ เครื่องทำพาสต้า โอ้โห กลับมาเล่าต่อหม้อหุงข้าวโอเคกลับมาเล่าต่อก็เลยโอเคขายของไปแบกไม่ได้ก็เลยขายไปครึ่งราคาก็คุ้มหม้อหุงข้าวตัวนี้นะคะคือดีมากถูกกว่าที่เราซื้อที่สเปนด้วยแล้วก็มีอะไร มีอันนั้นอะมีหม้อนึ่งคือนี่อยากได้หม้อนึ่งมากนี่เป็นคนชอบกินอะไรนึ่งๆพวกแบบติ่มซำอะไรพวกนี้ผักผลไม้มานึ่งนี่คือชอบ แล้วแบบมันถูกกว่าฉันน่ะคือฉันก็ซื้อจาก carrefour ที่สเปนนะเว้ยฉันเซ็งมาก carrefour นะคะเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสเนาะจริงๆแล้วเป็นของฝรั่งเศสคือเราจะเห็นได้ว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยของใน carrefour จะถูกกว่าทุกประเทศกลับมาแล้วก็มีหม้อหุงข้าวอีกตัวหนึ่งคือเล็กกว่านิดนึงแล้วก็แต่ไม่มีหม้อนึ่งแต่ถูกกว่านะคะอยู่ที่15ยูโรก็คือหม้อที่ฉันซื้ออี21ยูโรหน้าตาแบบนี้เลยแล้วก็อีมานั่งนี้อยากได้มากเหมาะกับคนขี้เกียจนอนตายอยู่บนเตียงได้เลยแบบฉันจะกินจะนั่งจะนอนจะดูหนังจะทำอะไรอยู่บนเตียงก็ได้เลยเนี่ยเอาวางไว้บน lap เนี่ยอยู่อะไรนะอยู่หน้าตักเนี่ยคือเหนื่อยคืออันนี้คืออัดเสียงรอบ2นะคะอัดต่อกันทันทีเลยเพราะรอบแรกพูดไปแล้วบรรยายไปแล้วแต่ลืมอัดเสียงแล้วคลิปเท่าไหร่คลิป12นาทีเบื้องต้นเดี๋ยวไปอัพแบบคูณ2อันนี้คือโซนหมาโซนสุนัขโซนคนรักสัตว์นะคะคนที่นี่เวลาพาไป walk a dog เนี่ยพาหมาไปเดินเล่นเขาจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมเขาจะต้องเก็บขี้มันค่ะแต่ถามว่ามีไหมไม่เก็บมีค่ะเมืองปารีสค่ะถ้าปารีสนี่คือเดินเหยียบขี้หมาตุ้มนับตุ้มนับไปเลยอันนี้คือกินกับอะไรกินกับกาแฟเฮ้ยนูเทลล่านูเทลล่า1 2 3 4 4ชั้นมันบ่งบอกถึงอะไรมันบ่งบอกว่านูเทลล่ามาจาก italy นั่นเองจริงไม่จริงจริงคือนี่ไม่เคยรู้เลยว่านูเทลล่าเป็นแบรนด์ของ italy จนกระทั่งมาเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตเราเห็นว่าเฮ้ยทำไมนูเทลล่าเยอะเฮ้ยทำไมนูเทลล่าถูกกว่าที่อื่นมากๆเราก็เลยต้อง search พอเรารู้ว่าอ้าวเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ของ italy เหรอวะมันก็เลย make sense ที่แบรนด์ประเทศไหนก็จะทำให้ของประเทศนั้นถูกนั่นเองกุลิโกมิเกโกโดเดี๋ยวถามหน่อยกุลิโกที่ไทยที่มันเป็นแบบเนี้ยเขาใช่ป๊อกกี้ไหมเจ้าเดียวกันใช่ไหมกุลิโกป๊อกกี้หรือว่าคนละเจ้าหรือมันก็คือกุลิโกป๊อกกี้ก็คือป๊อกกี้จำไม่ได้แล้วกลับมาที่ชาคนยุโรปชอบดื่มชามากเหมือนกันกับคนอังกฤษนั่นแหละค่ะคนอินเดียก็ชอบกาแฟก็มากาแฟเนี่ยเราเห็นไหมอะไรนะลาวาซาเนี่ยเป็นกาแฟที่แบบแบรนด์ italy เราดังมากดังทั่วยุโรปเลยคือไปที่ไหนก็จะเจอมันอ่ะอันนี้คือช็อกโกแลตข้นๆมากินกับชูโรสคิดถึงมากชูโรนี่คือต้องมอบให้สเปนอย่างเดียวอันนี้พวกไปห่อ wrap ห่อโตติยาห่อทาโก้มั้งห่อเบอร์เกอร์ก็คือฉันรู้แค่นี้ละค่ะฉันไม่รู้อีกละขอฉันหายใจแป๊บหนึ่ง1 2 3กลับมา นี่ก็จะเป็นพวกบิสกิตปะเออเอาไว้กินนี่กลับมาต่อ ครีมเทียมแหละถ้าจำไม่ผิด Laza brand Italy แต่ว่าเมื่อกี้ที่มันขึ้นว่า condensed milk อีนมข้นอะที่รอบแรกเลยอะคือแพงกว่าลิสบอนนะคะ แล้วก็พวกอะไรนะ instant noodle อะพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะของที่นี่คือแพงของยุโรปแพง เขาจะไม่นิยมให้คนของเขาอะกินอาหารไม่มีประโยชน์แบบนี้ เมื่อกี้หนึ่งจุดกว่าๆเลยใช่ไหมเกือบ2ยูโรเลย แต่ถ้าไปซื้อที่ร้านเอเชียจะอยู่แค่40เซนต์นี่มา italy พลาดไม่ได้คือพาสต้า เมืองพาสต้าไงคะ เห็นไหมคะพาสต้าเยอะ คือซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นสถานที่ที่บ่งบอกความเป็น local หรือวัฒนธรรมของ local ที่นั่นได้ชัดเจนที่สุด อย่าง italy เนี่ยเราจะเห็นเลยเห็นไหมพาสต้าแม่พาสต้าพาสต้าเยอะมาก แล้วชื่อเรียกต่างกันมาก อีนี่เรียก penne แบบ penne น้อยๆก็ mini penne อีใหญ่ๆเกลียวๆแบบนี้เรียก fusilli เห็นไหม questi fusilli อาจจะเป็น fusilli รสชีสเดา ถ้ามันเหมือนโปรตุเกสกับสเปนก็ queso เส้นยาวๆก็สปาเกตตี้เออ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วแหละ อีแบบนี้เรียกอะไร อีแบบนี้เรียกเมสซี่สักอย่าง ฉันไม่รู้ ฉันรู้แค่สามอย่าง penne fusilli แล้วก็สปาเกตตี้ ฉันไม่รู้เยอะกว่านี้แล้ว <laughs> พอ เธอดูสิมันยังไม่จบ มันเยอะมากเกลียวๆแบบนี้ อะไรเนี่ย คนในชิบเลยเลยนี่ <laughs> เธอไปหาเรียนรู้เอง เธอค้นหารูปพาสต้าแล้วมันก็จะแบบขึ้นชื่อหมดเลย พวก chip พวก snack ของยุโรปนะคะ จะไม่ค่อยมี MSG ก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเอง ไม่มีเลยก็ได้ ถือว่ามันแบบผิดกฎหมายเขาก็จะไม่ใส่ วันนี้ก็จะไม่เคยกินแต่อยากลอง คือนี่เป็นคนชอบกิน chips มาก เป็นคนชอบกินอาหารแบบนี้ที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่แบบมันแพงค่ะ กินได้ตามจำนวนจำกัด แล้วก็ข้าวที่ italy ก็คือ ความดังของ italy ก็คือริซอตโต้ริซอตโต้นี่ก็ของ italy เหมือนกันนะคะ เฮ้ยทำไม italy มันมีแต่อาหารดังๆเลยวะ อะไรนะพาสต้า ลาซานญ่าริซอตโต้พิซซ่า อะไรอีก เออไอศครีมเจลาโต้อะไรอย่างนี้ นี่ด้วย olive แต่จริงๆ olive ที่ดังๆเนี่ยจะอยู่ที่สเปน olive คือมะกอก คนยุโรปใต้ สเปน italy โปรตุเกสนี่คือชอบมาก มา มีพาสต้าแล้วขาดไม่ได้คือ tomato tomato ก็คือเอาไปใส่พาสต้ากับพิซซ่านั่นเอง แล้วก็ข้อดีของแบบ carrefour คือเขาจะชอบมีไอเนี้ยอะไรนะ อาหารเอเชีย ใช่เขาจะชอบใส่พวกอาหารเอเชียเข้ามา เราก็จะบางเมืองที่เล็กๆแล้วไม่ค่อยมีร้านเอเชียก็จะมาซื้อพวกเอเชียจากนี่แหละ จาก carrefour เนาะ เธอก็จะเห็นว่ามีปลากระป๋อง เออ มีปลากระป๋อง มีน้ำปลา มีโซยุ มีผัก ผักนี่คือชอบสลัด ready to eat มากๆ ที่ไทยก็มีไม่แปลก แต่เธอจะต้องให้ดูอะไร Zuppa Bangkok con pollo คือซุปกรุงเทพกับไก่นะคะ รสไก่ e soia และไก่และอะไรนะ soia อะไรนะ soy sauce อะซอสถั่วเหลือง เออ คือแม่มันคืออะอย่างอ่ะน้องไม่เคยกินหน้าตาแบบนี้น้องไม่รู้จักอะกลับมาต่อที่ผลไม้ บอกเลยว่าผลไม้ที่นี่ก็แพง แพงกว่าสเปน สตรอเบอรี่ราคาดั้งเดิมที่ 3 ยูโร ลดราคาเหลือ 1.99 ถ้าที่นี่เลยจะอยู่ที่ 1.69 กับ 1.29 ที่ลิสบอนถูกกว่าค่ะ แต่ถามว่า มันก็มีร้านอย่างเช่นโคนาดที่ italy เนี่ยสตรอเบอรี่ก็จะถูก นี่เขาก็มีอาหารเอเชียแบบเอาไปเวฟไปกินอะไรได้เลยก็มี แต่ราคาก็แรง นี่เป็นแบบไม่มีเงินอะผลไม้ เธอเสียงฉันแหบ แล้วก็มีพวกพาสต้า ready to eat เธอถ้ามันมีพวกพาสต้าแล้วมันจะขาดไม่ได้เลยชีสในการทำพาสต้าพิซซ่าเขาก็จะมีชีสเยอะมาก <sighs> ชีสอะไรอีกเบเกอรี่เยอะมาก นี่ไม่ชอบนี่ไม่ใช่สายพวกเบเกอรี่ดูดูพิซซ่าพิซซ่า oh my god ชีสเค้กดูชีสเค้กเหรอ โห นี่นี่นี่แก้วแก้วนี้แก้วนี้แก้วนี้คือทีรามิสุ อันนี้ไม่อร่อยเลย ไม่มีอะไรเลยนอกจากความหวาน แนะนำถ้าจะกินทีรามิสุไปกินพวกตามร้านเบเกอรี่ดีกว่า หรือไปกินตามที่ร้านที่เขาทำเออ อันนี้อะไรเนี่ย ชีสนะคะ ยาวไปเลยค่ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะชีสมีแต่ชีสเลยค่ะ แล้วก็มาที่พวกอาหารแช่แข็ง หลักๆก็พวกพิซซ่าพาสต้า พิซซ่าคืออะไรวะ พิซซ่าพาสต้า ผักเนี่ยเห็นไหมพิซซ่า ถามว่าแพงไหม ไม่แพง พิซซ่าไม่แพงเลย1ยูโร2ยูโรได้กล่องหนึ่งสองกล่องนี่คือแบบสุดยอด อร่อยไหมอร่อยด้วย แล้วเจลาโต้เธอไอศครีม italy ชื่อเสียงของมัน ตัวไอศครีมคือยาวมาก เยอะมาก ดูเหรอ ไม่หมดไม่สิ้น ยาวไปอีไหนอีก ถูกนะไม่แพงด้วย คือ มีคนบอกว่าอเมริกาใต้อะไอศครีมอร่อย แต่นี่ก็ไม่รู้แต่เพื่อนนี่ที่เป็นคน italy บอกว่ากินไอศครีมที่ไหนไม่อร่อยเลยนอกจาก italy <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ คือหลักๆอ่ะมันจะมี3แหล่งเว้ยที่ไอศครีมอร่อย มันจะมีอเมริกา มี italy แล้วก็มีอเมริกาใต้ เออ ในอเมริกาใต้นี่ไม่ได้บอกประเทศเนาะ เอาทั้งทวีปเลยไม่รู้ประเทศไหน แต่ถามว่าเอเชียไอศครีมก็อร่อยนะ ไทยก็อร่อย ญี่ปุ่นเกาหลีไอก็อร่อย มีแต่รสแปลกๆ แต่ยุโรปประเทศอื่นๆไม่อร่อย <laughs> เฮ้ยแต่บัลแกเรียอร่อยนะ เว้ยมาโยเกิร์ต
Still in ice cream zone and pasta, frozen pasta.
ละ
It's so hard. This is my first time. It's really hard to decide what to eat in Italy. Tiramisu, ice cream, pasta, pizza. I want to try them all, but I can't. So hard.
โอเค ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันพูดอะไรให้มันพูดไปเมื่อกี้ ฉันจะตัดถือว่าเป็นฉันพักผ่อน อันนี้ก็คือชีสค่ะ ชีสโมซาเรลล่าชีสปั้นก้อนกลมๆคือกินเลยนะเว้ย เอาไปต้มไปนู่นไปนี่คือเอามากินได้เลย คือแบบ คือมันแปลกใหม่สำหรับคนเอเชียอย่างเราเว้ย แต่ว่าสำหรับพวก Western อเมริกาเขาก็มี นี่มีผักสดไม่ใช่เนื้อสดสิ แต่วันนี้ไม่มาขาย แล้วก็นี่ก็ของลดราคาค่ะคุย